ฝ่ายอนุรักษ์นิยมทั้งหมดก็กำลังหลงระเริงอ่ะในชัยชนะพรรคภูมิใจไทยเขาถือไพ่เหนือกว่าไงเขาประเภทรอเลือกได้อ่ะเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องง้อพรรคกล้าธรรมเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะพรรคเพื่อไทยเหมือนกับลูกไก่ในกำมือ อันนี้แสดงว่าเขาเนี่ยบอนไซกล้าธรรมเต็มที่และก็ไม่เห็นพรรคกล้าธรรมอยู่ในสายตาไงฤทธิเดชของผู้กองธรรมนัสเนี่ยไม่ธรรมดาไม่ถึงกับขาดสะบั้นนะสองพรรคนี้ภูมิใจไทยกับกล้าธรรมเขาต้องแพ็คคู่เขาทิ้งกันไม่ได้มันมินนี่บุญคุณ
เกมนี้ของภูมิใจไทยเนี่ยใครเป็นคนวางหมาก
พรรคนี้มันกำหนดโดยครูใหญ่อยู่แล้วคุณอนุทินเนี่ยเป็นตัวแสดง
ขนาดคุณกรวีนี่ยังถึงขั้นโพสต์ภาพคุณเนวินไปใส่
วิจารณ์มากฝ่ายกฎหมายของพรรคนี้มันใจแคบไง ยุคสีน้ำเงินเนี่ยไม่เห็นอะไรที่จะไปถ่วงดุลอะไรได้เลยกินรวบเบ็ดเสร็จจริงๆอันเนี้ยผมว่ามันน่ากลัวยิ่งกว่าในยุคระบอบทักษิณด้วยซ้ำไป
อาจจะทำให้เขาเนี่ยอยู่ยาวเป็น10 ปีเลย
เขาคาดคิดไปถึง20 ปีด้วยซ้ำไป
โอ้ ยังไม่มีการคุยอย่างเป็นทางการระหว่างพรรคกล้าธรรมกับภูมิใจไทยเกิดอะไรขึ้นในขณะที่ก่อนหน้านี้เขามองว่าสองพรรคเนี้ยแพ็คคู่ยังไงไปไหนเนี่ยดูโอไปด้วยกันแน่ๆนะคะเราจะได้พูดคุยเรื่องนี้นะคะกับคุณเทพไทเสนพงศ์ค่ะวิเคราะห์กันหน่อยว่าตกลงแล้วภูมิใจไทยสลัดพรรคกล้าธรรมจริงหรือเปล่าและถ้าอยากจะสลัดจริงๆจะสลัดได้หลุดหรือเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้รู้สึกว่าสูตรรัฐบาลนี่ยังสะบัดอยู่ไหมคะและคนที่จะถูกสลัดออกไปคือกล้าธรรมหรือเปล่า
ผมก็ยังเชื่อนะว่า กล้าธรรมยังมีฤทธิ์เดชอ่ะ ตราบใดที่ยังไม่แถลงข่าวกันอย่างเป็นทางการนะ ผมก็เชื่อว่า พรรคกล้าธรรมยังมีความหวังที่จะร่วมรัฐบาล แล้วก็เชื่อว่าฤทธิเดชของผู้กองธรรมนัสเนี่ย ไม่ธรรมดา เห็นจากการที่พอมีกระแสข่าวว่า พรรคกล้าธรรมจะถูกดีดออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เราก็เห็นผู้กองธรรมนัสก็โยนระเบิดลูกใหญ่ออกมาอีกลูกหนึ่ง ว่า เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้สำคัญหรอก อย่ามองข้าม การเลือกตั้งที่เป็นโมฆะ ซึ่งอันนั้นสำคัญกว่า และเขาก็พร้อมที่จะท้าทายนะว่าเขาก็มีความพร้อมที่จะ เลือกตั้งใหม่ อันนี้ก็แสดงว่าเขาก็ขู่ นะครับพรรคการเมืองอย่างพรรคภูมิใจไทย ว่ากล้าที่จะลงเลือกตั้งใหม่หรือไม่เพราะว่าการเลือกตั้งใหม่เนี่ยมันก็ต้อง เตรียมความพร้อมกันค่อนข้างจะเยอะ เหมือนกับนับหนึ่งนับสองใหม่อ่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคการเมืองที่ได้มาโดย กระสุนไม่ใช่กระแสเนี่ย
อืม
ถ้าเลือกตั้งใหม่มันก็เหนื่อยไง มันก็เหนื่อยแต่ว่าคุณธรรมนัสเปิดไตออกมาว่าเขาพร้อม จะเลือกตั้งใหม่ มีความพร้อมแม้ว่าจะเหนื่อยแต่เขาก็พร้อมแสดงว่าเขาก็ขู่ไปทางอ้อมว่าและพรรคภูมิใจไทยพร้อมหรือเปล่าที่จะลงสู่สนามเลือกตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีความพร้อมแค่ไหนกระสุนดินดำเนี่ยร่อยหรอไปแล้วหรือยัง
อืม
ระดมกันได้มาอีกเท่ากับเขาไหมอะไรเงี้ย ผมก็ตีความไปในลักษณะเช่นนี้นะครับ
อะไรทำให้ทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยดูเหมือนจะลังเลซะเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องของกล้าทำแตกต่างจากสิ่งที่เขาทำกับเพื่อไทยที่มันรวดเร็วมาก
ผมก็คิดว่าเขาก็คงจะไม่อยากจะเขาเรียกว่าไม่อยากจะได้ เขายังอยากจะต่อรองให้มากกว่านี้ไง
อืม
อันดับแรกเนี่ยเขาก็บีบแล้วไงว่า เขาจะยึดกระทรวงเกษตร นะครับ แล้วก็คิดว่าพรรคกล้าธรรมก็ยอมแล้วล่ะ คือทำยังไงก็ได้ขอให้ได้ร่วมรัฐบาล ขั้นตอนที่สองเห็นช็อตนี้ก็ กดดันต่อว่าผู้กองธรรมนัส ต้องไม่เป็นรัฐมนตรีร่วมครม.จุดนี้
อืม
ซึ่งผมก็แปลกใจ ว่าทำไมครม.อนุทินหนึ่ง จึงกล้าแต่งตั้ง คุณธรรมนัส ทั้งที่มีเสียง คัดค้านร้องยี้กันไปทั่ว รวมไปถึงพรรคประชาชนในฐานะพรรคฝ่ายค้านในตอนนั้นก็กดดัน
อืม
ให้ปลดผู้กองธรรมนัส คุณอนุทินก็ไม่ปลดก็ยังอุ้มต่อไป แต่ว่าพอมารอบนี้มันมีความรู้สึกว่ารังเกียจรังงอนจนถึงขั้นว่าไม่อยากจะให้ร่วมรัฐบาล ผมก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่ว่าคนอย่างผู้กองธรรมนัสผมก็เชื่อว่าไม่ได้ สิ้นไร้ไม้ตอกนะเขาไม่ใช่ตะเกียงที่ไม่มีน้ำมันนะ
อืม
เขาก็มีดีของเขา เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่ามันเลยทำให้พรรคภูมิใจไทยยึกยักอยู่พอสมควรที่จะตัดสินใจ ฟันธงว่าจะเอาอย่างไรกับกรณีของผู้กองธรรมนัสนะครับ
หรือมันมีเรื่องไอ้อะไรคะ MOU ที่มันมีร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเข้าไปเกี่ยวพันด้วยแล้วเรื่องมันก็ไปอยู่ที่ปปช.แล้วเนี่ยเข้ามาเป็นอีกปัจจัยหนึ่งด้วยหรือเปล่า
อ้าวแล้วก็ทำไมครั้งแรกจึงกล้าก็รู้อยู่แล้วว่าผู้กองธรรมนัสนะ มีวีรกรรมอะไรบ้างประวัติเป็นอย่างไรบ้าง นะครับการถ่ายรูป กับบุคคลที่ไปเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ก็ เปิดโปงกันมาตั้งแต่ยุครัฐบาลอนุทินหนึ่ง นะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมามีภาพข่าวตอนที่ไป เซ็น MOU กันที่สิงคโปร์ กับกระทรวงดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันน่าจะมีอะไรที่ มันลึกไปกว่านี้จนทำให้ พรรค ภูมิใจไทย ยึกยักที่ยังไม่กล้าตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรดีนะครับ ผมก็เชื่อว่ามันอาจจะมีการ เกรงใจอะไรหรือไม่มีการวิเคราะห์ไปถึงว่า เบื้องหลัง ของการที่ คุณธรรมนัส นะครับ พลิกขั้วมาสนับสนุนให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีดีล ว่า พร้อมที่จะแต่งตั้งผู้กองธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีร่วมครม.ด้วย นะครับ ทั้งที่ครม.ชุดอื่นก็ไม่กล้าแต่ชุดอนุทินหนึ่งบอกว่ากล้า ลองให้ผมเป็นนายกดูสิผมกล้า แล้วก็กล้าตั้งจริงๆ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงคัดค้านเสียงแปลกประหลาดใจ แต่ว่าพอรอบนี้เหมือนกับว่าพอ จะเป็นครม.ต่อแล้วก็เหมือนกับว่าพรรคภูมิใจไทยมีทางเลือก มากกว่าในตอนนั้น นะครับเลยไม่ตั้ง มันทำให้คน วิเคราะห์หรือ มีความรู้สึกว่า ภูมิใจไทยเนี่ย มันจะมีพฤติกรรมตรงกับคลิป ที่เขาเรียกว่าประกาศศักดา ที่กาญจนบุรี ว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแกนนำพรรค ใจดำ พร้อมที่จะตัดพร้อมที่จะหักได้ตลอดเวลาไง เพราะฉะนั้นก็อันนี้หรือเปล่าเป็นการตอกย้ำ คำพูดนั้นหรือเปล่าว่า กรณีผู้กองธรรมนัสเมื่อ หมด ประโยชน์แล้วเนี่ย ก็ ถีบหัวส่งไปอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าวงการภาษานักเลงวงการนักเลงเนี่ยอันเนี้ยเขามีความรู้สึกมากนะ ผมนี่ไม่ใช่คนนักเลงหรอกแต่ว่าวงการวงนอกเนี่ยผมมีความรู้สึกตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งว่า สองพรรคนี้ภูมิใจไทยกับกล้าธรรมเขาต้องแพ็คคู่ เขาทิ้งกันไม่ได้มันมีหนี้บุญคุณกันมันมีบุญคุณกัน มันถ่ายโอนสสพื้นที่ซับซ้อนให้กัน และก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยในบางพื้นที่เราก็เห็นได้ชัด แต่พอมาดูผลจากการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้งแล้วเนี่ย มันกลับเป็นกระแสเรื่องว่า พรรคกล้าธรรมกำลังกินพื้นที่บ้านใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย แล้วก็เกรงว่าถ้าเปิดโอกาสให้พรรคกล้าธรรมใหญ่ขึ้นมันก็จะไปทับซ้อนกับพื้นที่ ของพรรคภูมิใจไทย แล้วก็ทำให้พรรคภูมิใจไทย อาจจะ ขยายพื้นที่ลำบากในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
ก็ต้องบอนไซเซียอะไรเนี่ยมันกลับไปเป็นเช่นนั้นนะครับ
คือกลายเป็นเหมือนว่าพรรคกล้าธรรมหรือผู้กองธรรมนัสนี่เหมือนเป็นทิชชู่ใช้แล้วทิ้งแล้ว <laughs> อย่างนั้นเหรอคะ
ก็เหมือนกับ คือผู้ก็เหมือนกับว่าหลอกใช้ผู้กองธรรมนัสอ่ะ
อืม
ผมว่าหลอกใช้ผู้กองธรรมนัสอ่ะใจทำให้ผู้กองธรรมนัสเกิดอาการผมว่าเกิดอาการงอนเนี่ย
อืม
ไม่ถึงกับโกรธนะ แล้วก็ไม่ถึงกับลำเลิกบุญคุณนะ แต่ว่าเกิดอาการงอน อย่างเช่นกรณีการที่จะพูดคุยกันวันที่คุณอนุทินลงพื้นที่ที่จังหวัดสงขลาไปงานพระราชทานเพลิงศพผอ.โรงเรียนพระตรงประธานคีรีวัฒน์
อืม ค่ะ
เห็นว่าวันนั้นเนี่ยตามโปรแกรมก็ คุณธรรมนัสก็ไป แต่ว่าสุดท้ายก็เปลี่ยนไปอาจารย์แหม่มไปแทนก็คุยเหมือนกับมีความรู้สึกงอนไม่อยากเจอหน้าไม่อยากคุยไม่อยากพบอะไรเงี้ย
อืม อืม
และจนถึงล่าสุดก็นักข่าวถามว่าได้พูดคุยได้โทรศัพท์คุยกันไหมก่อนที่จะไปเมืองนอก คุณธรรมนัสก็บอกว่าก็ คุยโทรศัพท์ก็ไม่เหมือนกับคุยต่อหน้าต่อตา eye to eye face to face เห็นไหม
อืม
แล้วก็การที่ผู้กองธรรมนัส ก็บอกว่าท่านก็ไปไม่คุยก็ไปดูแสงเหนือที่ฝรั่งเศส แล้วก็ปิดโทรศัพท์มือถือก็ไม่คุยกันคืออันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าไม่ถึงกับ อาการขาดสะบั้นนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าอาการงอนเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็รอวันที่จะต้องมาเจรจากันนะ
แต่ในสภาพที่บอกว่าเหมือนงอนมันก็เหมือนมีความจำนนอยู่ในนั้นด้วยไหมคะเพราะเช่นบอกว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยก็ไม่ใช่ของพรรคกล้าทำนะจากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยเคยพูดถึงขั้นว่าสเต็ปของผมเนี่ยไม่ธรรมดาแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันดูเหมือนเบาบางไปหมดนะคะ
คือตอนนี้ถ้าพูดถึงเกมการเมืองเนี่ยผู้กองธรรมนัสเป็นรองไง
อืม
เป็นรองแล้วก็เหมือนกับจะจนตรอกแล้ว คือผู้กองธรรมนัสยอมจนถึงขนาดว่าไม่เอา กระทรวงเกษตร นะครับ ไม่เข้าร่วมรัฐบาล นะครับเอากระทรวงเกรด B มาให้ทั้งหมดก็เอาคือทำอย่างไรก็ได้ขอให้อยู่ในรัฐบาลอยู่ในเครือข่ายอำนาจรัฐ
อืม
ไม่อยากจะเป็นฝ่ายค้านเพราะคุณธรรมนัสรู้ดีเนี่ยตกไปอยู่ในฝ่ายค้านก็เหมือนกับ ตกอยู่ในวงล้อมของ พรรคประชาชนและก็พรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็พรรคประชาชนกับพรรคประชาธิปัตย์เขาก็มีท่าทีชัดเจนตั้งแต่ดีเบตแล้วว่าไม่เอาพรรคกล้าธรรม นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปอยู่มันก็ทำงานลำบากมาก
อืม
แล้วก็สองพรรคกล้าธรรมโดยผู้กองธรรมนัสก็ไม่ถนัดในเรื่องการเป็นฝ่ายค้านเพราะก็ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้แม้ว่าจะได้เล็กได้น้อยหรือว่าจะทำให้ เครดิตต่ำลงไปหรือเขาตัดเกรดกระทรวงให้เล็กลงหรืออะไรก็แล้วแต่แหละขออย่างเดียวก็ขอให้ได้ร่วมรัฐบาลผมก็คิดว่าผมอ่านใจผู้กองธรรมนัสนะว่า ในขณะนี้น่าจะอยู่ในฐานะเช่นนั้นครับ
อืมไม่มีความแค้นอยู่ลึกๆในใจเหรอคะถ้าต้องยอมจำนนขนาดนั้น
ความแค้นเนี่ยมันก็คิดบัญชีตอนหลังนะ ตอนนี้คุณธรรมนัสเขาก็รู้อยู่แล้วเนี่ยว่าการแสดงออกในตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะในขณะที่ คุณอนุทินนะครับพรรคภูมิใจไทยเขาถือไพ่เหนือกว่าไง
อืม
เหนือกว่าได้ทุกประตูอ่ะ เขาประเภทรอเลือกได้อ่ะเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องง้อพรรคกล้าธรรมเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะวันที่ก็ประกาศ จับมือร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยอันนี้แสดงว่าเขาเนี่ยบอนไซ พรรคกล้าธรรมเต็มที่
อืม
และก็ไม่เห็นพรรคกล้าธรรมอยู่ในสายตาไงแล้วอำนาจการต่อรองเขาก็ถือว่าอยู่ในมือของพรรคภูมิใจไทยเบ็ดเสร็จ 100% นะครับ
ภูมิใจไทยไม่กลัวพิษย้อนกลับบ้างเหรอคะบีบให้ผู้กองธรรมนัสจนตรอกแบบนี้
ไม่กังวลหลักในวันนี้ก็ถือว่าเขา <coughs> ก็กุมอำนาจรัฐ ได้นะครับ แล้วก็อนุรักษ์นิยมนะฮะ อยู่ข้างเขาเต็มที่ และตอนนี้ก็ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมทั้งหมดก็กำลังหลงระเริงอ่ะในชัยชนะ ที่ไม่เคยชนะมาเลยในรอบ 20-30 ปีนี้
อืม
นะเพราะฉะนั้นเขาก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเขาได้อำนาจรัฐมาอำนาจรัฐอยู่ในมือเขาทุกอย่างเขาจะทำ อะไรก็ได้นะครับการที่เป็นแนวร่วมกับพรรค เพื่อไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาล พรรคเพื่อไทยแม้ว่าจะอยู่คนละขั้วก็ตามในอดีตแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนกับ ลูกไก่ในกำมือ
อืม
อำนาจต่อรองของพรรคเพื่อไทยมันก็น้อยลงเต็มทีแล้วก็เหมือนกับ เป็น เขาเรียกอะไรเป็นส่วนหนึ่งของอนุรักษ์นิยมไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็เขาก็เลยรู้สึกไม่หวั่นต่อคำขู่ของผู้กองธรรมนัสนะครับ
คิดว่าเกมนี้ของภูมิใจไทยเนี่ยใครเป็นคนวางหมากคะ
อ่ะก็รู้อยู่แล้วนะครับ <laughs> อยู่หลัง <laughs> ก็ครู คือคุณอนุทินเนี่ยเป็นคนตัวแสดง
อืม
เป็นตัวแสดง คนที่อยู่เบื้องหลังก็ครูใหญ่เขาพรรคนี้มันกำหนดโดยครูใหญ่อยู่แล้ว
อืม
ตั้งแต่วันที่คุณอนุทิน จะเป็นนายกครูใหญ่ก็พาไปผูกข้อมือกับหมอช้าง
อืม
ก็เห็นอยู่ชัดนี่เกมทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ที่นั่นแหละนะครับแต่ว่าโอเคหน้าฉากมันก็คือคุณอนุทินเบื้องหลังก็คือครูใหญ่ ผมว่าเกมการเมืองในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ภายใต้การบงการการคิดการของครูใหญ่ทั้งสิ้น
อืม
นะครับเพราะเราก็จะเห็นได้ชัดว่าวันนี้เนี่ย ครูใหญ่เขาก็เหมือนกับอำนาจทางการเมืองการกินรวบทางการเมืองก็อยู่ในมือครูใหญ่ทั้งสิ้นครับ
อืม คือถ้าเราเปรียบเทียบอย่างในยุคคุณแพทองธารก็ถูกมองว่าเป็นนอมินีของพ่อแล้วคุณอนุทินนี่จะไปถึงขั้นนั้นไหมคะ
เอาอย่างนี้ก็ผมว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาก็ มีแสงอยู่ในตัวเองอยู่บ้างล่ะ
อืม
แต่ว่าการดำเนินการใดๆมันต้องได้รับการเห็นชอบ จากครูใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นครูใหญ่ก็คือ ผู้บงการนะครับแต่ว่าครูใหญ่เขาฉลาดกว่านายใหญ่นี่
อืม
นายใหญ่เขาแสดงเองไงส่วนใหญ่เขาแสดงเองก็เป็นเป้า ต่อ สาธารณชนต่อสังคมต่อสายตาของผู้คนในสังคมมันก็เมื่อตกเป็นเป้าก็แรงเสียดทานมันก็เยอะไง
อืม
แต่ว่าครูใหญ่เขาฉลาดเขาอยู่ข้างหลัง เขาไม่เปลืองตัวเขาไม่เจอกระแรงเสียดทาน และประกอบกับตัวแสดงแทนเขาอย่างคุณอนุทินเนี่ยก็แสดงได้ดีกว่า ตัวแทนของนายใหญ่ไง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการแสดง ของครูใหญ่กับคุณอนุทินเนี่ยมันแนบเนียนกว่า นายใหญ่กับคุณอุ๊งอิ๊งไงครับ
แต่อย่างขนาดคุณกรวีนี่ยังถึงขั้นโพสต์ไอตัว โปสเตอร์แล้วเอาภาพคุณเนวินไปใส่ <laughs> คือเล่นเองเลยมันมองยังไงคะกรณีนี้
คุณกรวีก็อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่นะเขาก็อาจจะ
อืม
ต้องการที่จะสื่ออะไรให้สังคมเห็นนะว่าแท้จริงแล้วเนี่ย พรรคภูมิใจไทยเนี่ย มันคืออะไรมันเป็นของใครใครคือผู้บงการใครคือผู้นำจิตวิญญาณของพรรคภูมิใจไทย
อืม
ผมคิดว่าสังคมก็รู้หมดแหละ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสังคมก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ออกมาพูดมาก
อืม
เพราะว่า วิจารณ์มากมันมีฝ่ายกฎหมายของพรรคนี้มันใจแคบไง
เออ
มันใจแคบ ประเภทฟ้องยันฟ้องด่าคนก็ไม่อยากจะหาเรื่องหาราวไม่อยากจะเป็นเรื่องเป็นราวก็ประเภทที่วิพากษ์วิจารณ์แบบเลี่ยงๆเพื่อไม่ให้เป็นปัญหา วันนี้การคุณกรวี ออกมาโพสต์เอง เล่นเองอย่างนี้ก็อย่างน้อยก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าคนในพรรคเขาก็คิดไม่ต่างกับคนข้างนอกครับ
อืม คือตอนนี้หลายคนก็เหมือนกับดาจาวูย้อนไปถึงสมัย คุณทักษิณไทยรักไทยในเรื่องของการครอบงำในหลายๆอย่างวันนี้เนี่ยคิดว่ามันมีบริบทอะไรที่เหมือนกับในยุคนั้นบ้างหรือเปล่าคะ
ผมว่ามันเหนือกว่า ในยุคคุณทักษิณนะ
อืม
คุณทักษิณเนี่ยเข้าไปแทรกแซงเข้าไปครอบงำสว โดยใช้วิธีการ เอื้อประโยชน์กันแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันผลประโยชน์ร่วมกัน นะครับและก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปคุมได้เบ็ดเสร็จ ต้องใช้วิธีการใช้เทคนิคในการแทรกแซงในการเข้าไป แชร์อำนาจกันแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยเราก็เห็นชัดเนี่ยครับ ว่าการ ควบคุมสวการวัวสว การบล็อกโหวตสวนะครับ ซึ่งเป็นสภาสูง ทำให้เป็นสภาสีน้ำเงินทั้งหมดเนี่ยมันก็เท่ากับการ ควบคุมอำนาจ ทางการเมืองของประเทศเนี่ยได้เบ็ดเสร็จ นะครับในวันนี้เมื่อสภาบนเป็นสีน้ำเงินสภาล่างก็คือสีน้ำเงิน
อืม
รัฐบาลก็สีน้ำเงินต่อไปองค์กรอิสระที่มาจาก ผลผลิตของสวสีน้ำเงินก็เป็นองค์กรอิสระที่มีเครือข่ายสีน้ำเงินทั้งหมดเนี่ย
อืม
ก็บ้านเมืองนี้ประเทศนี้ กลไกอำนาจรัฐกลไกทางการเมืองก็ตกภายใต้การครอบงำของสีน้ำเงินทั้งสิ้นสีน้ำเงินจะบงการจะต้องการอะไรก็ได้อย่างเงี้ย มันก็ยิ่งกว่าใน ระบอบทักษิณเนี่ย
อืม
ระบอบทักษิณในตอนนั้นเนี่ยมันยัง มีฝ่ายตรงข้าม นะฝ่ายตรวจสอบฝ่ายอิสระ ที่ถ่วงดุลอยู่บ้าง แต่ว่าฝ่ายตอนนี้เนี่ย ยุคสีน้ำเงินเนี่ย ผมดูไม่เห็นอะไรที่จะไปถ่วงดุลอะไรได้เลย
อืม
กินรวบเบ็ดเสร็จจริงๆอันเนี้ยผมว่ามันน่ากลัวยิ่งกว่าในยุคระบอบทักษิณด้วยซ้ำไป
ปลายทางของมันจะเป็นยังไงคะ
ในที่สุดเนี่ยนะครับถ้าหากว่า พลังของฝ่ายประชาชน ไม่ใช่พรรคประชาชนนะครับพลังของฝ่ายประชาชนของคนไทยทั้งหมดเนี่ย
อืม
ถ้ายังไม่เข้มแข็งยังอ่อนแอมันก็อิทธิพลของฝ่ายสีน้ำเงินก็ยังครอบงำต่อไป จนกว่า ฝ่ายประชาชนพลังของประชาชนมันทนไม่ไหว มันก็ลุกขึ้นมานะครับสู้หรือกับสอง ฝ่ายสีน้ำเงินก็มีความขัดแย้งกันเอง กับในฝ่ายของอนุรักษ์นิยม มันก็อาจจะแตกหักกัน ก็รอดูตรงนั้นแหละครับว่า
อืม
มันมีความขัดแย้งอะไรหรือไม่ในอนาคตนะครับ
อืมคือตอนนี้มีบางคนวิเคราะห์ไปถึงขั้นว่าการกลับมาผงาดในเส้นทางการเมืองของทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยอยู่ยาวเป็น10 ปีเลยพี่เทพไทคิดว่ามันจะถึงขนาดนั้นหรือเปล่า
เขาคาดคิดไปถึง20 ปีด้วยซ้ำไป
โอ้
นะครับเขาก็คาดคิดไว้คือถ้าดูบริบททั้งหมดเนี่ย นะครับดูกลไกทั้งหมดเนี่ยมันก็มีเขาเรียกสามารถคิดไปได้นะ10-20 ปีมันคิดไปได้แต่ผมก็เชื่อว่า มันประเทศไทยอำนาจเนี่ยมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนหรอก นะครับมันก็สามารถที่จะเสื่อมได้ คนที่มี อำนาจ มากกว่านี้ มันก็พังทลายลงมาแล้วในอดีต
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ อำนาจทางการเมืองที่มันเป็นผลประโยชน์ขัดกันในวันหนึ่งมันก็ต้องขัดกันเมื่อขัดกันมันก็ขัดแย้งกันเมื่อขัดแย้งกันมันก็ หักล้างกันฟาดฟันกันนะครับในที่สุดมันก็พังทลายได้อันนี้อยู่ที่การประสานผลประโยชน์และผมก็ไม่เชื่อว่าการประสานผลประโยชน์มันจะราบรื่นกันไปถึง10 ปี20 ปีได้
อืม
มันก็จะอาจจะมีอะไรบางจุดบางอย่างที่ทำให้ขัดแย้งกันถึงตอนนั้นแหละผมก็คิดว่ามันก็อาจจะ พังลงมาได้ก็ได้
สุดท้ายค่ะก่อนที่เขาจะได้อำนาจถึง10 ถึง 20 ปีเนี่ยคิดว่าเขาจะฝ่าด่านเกี่ยวกับเรื่องเลือกตั้งโมฆะไปจนกระทั่งจัดตั้งรัฐบาลได้มีรัฐบาลใหม่หรือเปล่าหรือสุดท้ายเราต้องไปเลือกตั้งกันใหม่
คือตอนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า มันเป็นบันไดขั้นแรกนะ เพราะว่า องค์กรอิสระมันยังไม่ถูกครอบงำโดยสีน้ำเงิน 100% มันก็ยังมี สิ่งตกค้างอยู่บ้าง นะครับ ถ้าหากว่าอำนาจเดิม นะครับที่มีอยู่ในอดีตเนี่ย ไม่วัวจับมือกับอำนาจใหม่คือสีน้ำเงินเนี่ย เราก็เชื่อว่าเราก็อาจจะเห็นว่าการเลือกตั้งมันก็เป็นโมฆะได้ เมื่อการเลือกตั้งมันเป็นโมฆะก็เป็นโอกาส ของคนไทยทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะที่จะคิดอ่านหรือจะแสดงออกทางการเมือง หรือจะสกัด การเมืองสีน้ำเงินเนี่ยได้มากน้อยเพียงใด ผมก็หวังว่าถ้าสมมุติว่าศาลวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งมันเป็นโมฆะ ก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะฝ่าย ที่ไม่เอาสีน้ำเงินจะได้มาจับมือกันต่อต้านกระบวนการสีน้ำเงินและก็น่าจะเป็นจุดแรกถ้าทำได้ สำเร็จหรือได้ระดับหนึ่งก็เท่ากับเป็นการสกัดหรือบอนไซขบวนการสีน้ำเงินไม่ให้มันใหญ่ไปกว่านี้ครับ
มันมีความเห็นล่าสุดของทางคุณวิษณุเครืองามหลายคนฟังแล้วก็อาจจะแบบเหมือนกับมีข้อสงสัยเล็กๆเหมือนกันปกติจะไม่ค่อยฟันธงอะไรแต่กรณีนี้เนี่ยเหมือนกับฟันธงเลยว่าถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวเนี่ยเห็นว่ามันไม่ลับและเลือกตั้งเนี่ยมันก็คงจะต้องเป็นโมฆะ มองนัยยะจากความเห็นนี้ยังไงคะ
ผมคิดว่าหลายคนนะที่เป็นนัก กฎหมายระดับชั้นเซียน นะครับอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นะครับนักกฎหมายที่เป็นที่ยอมรับ และก็รวมถึง ท่าทีของ อาจารย์วิษณุเนี่ยผมคิดว่ามันปฏิเสธ ข้อเท็จจริงไม่ได้อะ เป็นที่รู้กันว่าการมีบาร์โค้ด QR code ใน บัตรประชาชนเนี่ย มันไม่ใช่ความลับ แล้วก็เหตุผล การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันชัดมากกว่าเหตุผล การเลือกตั้งเป็นโมฆะเมื่อปี 49 เสียด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าถ้าหากว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้มีใจเป็นธรรมแล้วก็พิจารณากันอย่างตรงไปตรงมาผมก็เชื่อว่ามันก็น่าจะเป็นโมฆะเหมือนกับความเห็นของกูรูทางกฎหมายหลายคนนะครับ